สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมธีรยุทธ์ ลิ่ววิทยาคมครับ
ดิฉันปราวตีจินดาค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็พาผู้ชมทุกท่านเข้ามาอยู่ที่งาน
มหกรรมสินค้าสมุทรสงครามนั่นเองค่ะ
ครับ ซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นที่ JJ MALL ชั้นหนึ่งลานโปรโมชั่นครับ
ค่ะ
โดยงานวันนี้จะมีไปถึงวันที่
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน ถึง สิบห้า กันยายน พรุ่งนี้วันสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ครับ และอย่างทางด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับก็คือการสาธิตการทำน้ำตาลมะพร้าวครับผม
ค่ะ เราสามารถทำได้ไหมคะ
ได้ครับผม เพราะว่าเขาจะเปิดให้เนี่ยให้เราเนี่ยได้ลองทำน้ำตาลมะพร้าวแบบจริง ๆ เลย
อ๋อค่ะ
ใช่ครับผม นอกจากนั้นนะครับในงานก็ยังมีของกินของใช้เยอะแยะมากมายครับและทาง
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นส้มโอ
ส้มโอ เขาใหญ่
ใช่ครับ แล้วก็กะปิ
กะปิคลองโคลน
ใช่ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ปลาทู
ใช่ครับปะ
จากแม่กลอง
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ในงานนี้นะครับก็มีสินค้ามากมายเลย แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจนั่นก็คือนิทรรศการด้านหลังของเรานะครับ
ค่ะ คืออะไรคะ อ๋อ นิทรรศการด้านหลังของเรามีอะไรบ้างคะ
อ่า อย่างทางซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับก็คือตลาดล่มหุบครับ
ค่ะ อืม ตลาดร่มหุ่มนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือว่าแม่ค้าเนี่ยเขาจะมาตั้งขายของอยู่ตรงริมทางรถไฟ ใช่แล้วพอเวลารถไฟมาเนี่ย
อืม
ก็จะรีบรีบหุบร่มเพื่อให้รถไฟเนี่ยได้ผ่านไปได้ก็เลยได้ชื่อว่าตลาดล่มหุบครับผม
อ๋อ ค่ะ และอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะก็คือตลาดน้ำอัมพวานั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับก็
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีพ็อปเรือนะคะ
อืม
ไว้สำหรับให้ผู้ท่านผู้ชมหรือคนที่สนใจในมาในงานเนี่ยได้มาถ่ายรูปกัน
อืม ใช่ครับผม
แล้วก็มีหาบของสาแหลกที่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว นอกจากที่เป็นว่าหาบสาแหลกไข่ปิ้ง
อืม
อ่า แล้วก็มีจำลองที่นั่งทางรถไฟตรงริมทางรถไฟอะค่ะ
ใช่ อืม จะพูดไปพูดมานี่สมุทรสงครามนี่ก็มีเอ่อของดีเยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นคำขวัญที่ว่า
เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานรอสองแม่กลองไหลผ่านนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ
อืม แล้วข้างหลังของเอ่อด้านหน้าของผมเนี่ยฮะก็เป็นเวทีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการแสดงโชว์มากมายเลย เดี๋ยวเราจะตัดกลับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกิจกรรมบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนเวลาบ่ายสองครึ่งค่ะ
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมและคุณปาเนี่ยจะพาทุกคนเข้าไปเดินชมในงานนะครับ
ค่ะ
ไปกันเลยไหมฮะ
ไปกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ และอย่างที่บอกไปค่ะไฮไลท์ของงานนี้ของแม่กลองของสมุทรสงครามเนี่ยมีปลาทู
ครับผม อ่า ใช่
มีปลาทูในร้านปลาทูเขาจะมีหอยดองด้วย เหมือนในคำขวัญเนี่ยที่เขาบอกว่าหอยหลอด
ใช่ครับผม อืม ครับ
อ่า แต่ว่าเราจะหากะปิกะปิคลองโคนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออร้านร้าน เออกะปิของคนเหรออ้าวนี่ไงร้านกะปิ
อ๋อกะปิคลองโคนเรามาดูดีกว่า
อ่าครับผม ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นกะปิคลองโคนนะคะของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ครับ อืม นี่ครับผม
อ่ะหยิบมาดูซิอันหนึ่งค่ะ
นี่กะปิของคน
กะปิคลองโคนเนี่ยเขาบอกว่ามันพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่ว่ามันทำมาจากเคยดำ
ครับผม
ซึ่งเคยดำเนี่ยชาวประมงเขาก็ไปไปหาปลาหาปลาอ่ะแล้วมาเจอเจอเคยดำเป็นกุ้งตัวเล็กๆกุ้งฝอย
เออ ครับผม
ซึ่งอยู่ในป่าชายเลนอ่ะก็จะออกเป็นกะปิ
อ่า ครับผม
เอามาทำเป็นน้ำพริกกะปิภายหลังนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ และของดีโอท็อประดับสี่ดาวที่เราเดินมาเจออีกอันหนึงนะคะ ก็คือน้ำหวานจากดอกมะพร้าวค่ะ ซึ่งน้ำหวานดอกมะพร้าวนี้นะคะ ได้รับผลรับรองมาแล้วจากงานวิจัยในระดับอเมริกาและอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่า น้ำหวานนี้สามารถให้ผู้ป่วยเบาหวานกินได้ นะคะ แล้วถ้าญาติของท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยเป็นโรคเบาหวานหรือตัวเองกำลังเป็นเบาหวานอยู่อยากกินน้ำตาลก็สามารถมาซื้อของดีโอท็อประดับสี่ดาวน้ำหวานดอกมะพร้าวได้ค่ะ และตอนนี้นะคะ ถ้าใครกำลังปวดเมื่อยนะคะ เรามีของมาแนะนำค่ะเป็นสเปรย์สมุนไพรคลายเส้นซึ่งเจ้าของผู้ประกอบการได้บอกเราว่า การนวดนี่มีสองแบบมีนวดแบบเชลยศึกเชลยสั่งนะคะ หรือว่านวดแบบราชสำนัก ซึ่งนวดแบบราชสำนักเนี่ยก็ใช้นิ้วมือกับส่วนนี้นะคะ กด แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้นวดได้ผลมากกว่านี้นะคะ ต้องซื้อสเปรย์นี้ค่ะ ไปฉีดพ่นด้วยนะคะ แต่ว่าเอ คุณเอ็มหายไปไหนไม่รู้ค่ะ แต่เดี๋ยว อ๋อคุณเอ็มอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะว่าคุณเอ็มเนี่ยเขาจะนวดแล้วผ่อนคลายเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เราก็เจอคุณเอ็มกำลังนวดคลายเส้นอยู่นะคะ ซึ่งในกิจกรรมวันนี้ค่ะ ที่บูธแห่งนี้จะมีการบริการคลายเส้นฟรีนะคะ ก็คือถ้าใครสนใจอยากจะ อยากหายปวดหายเมื่อยก็มาที่นี่ได้ เราจะมาถามกันว่าคุณเอ็มเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับการนวดนะคะ
โอ้สบายมากครับพี่เขานวดได้ดีมากเลยครับผม ใช้น้ำมันตัวเมื่อกี้นวดนะครับสุดยอดครับผม
และตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้หนีคุณธีรยุทธ์มาอยู่หน้าบูธเบอร์เกอร์ปลาทูไทยค่ะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าปลาทูไทยต้องจากแม่น้ำแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองค่ะ และในสมุทรสมุทรสังสมุทรสงครามนะคะ เขาก็ได้คิดการทำเบอร์เกอร์ปลาทูไทย เรียกได้ว่าเป็นที่เดียวที่แรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง เขาบอกว่าต้องมาชิมในชาตินี้ให้ได้ โดยได้รับการการันตีจากหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะมาลองชิมเบอร์เกอร์ปลาทูไทยก็ให้มาในงานงานนี้ค่ะ ในงานมหกรรมสินค้าดีสมุทรสงครามค่ะ
ข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง มันเจ็บในสวง พุ่มพวงรู้หรือเปล่า
ครับหลังจากที่ผมได้พาไปชมบูธอาหารแล้วก็ของกินนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธรองเท้ากะลาเพื่อสุขภาพนะครับโดยรองเท้ากะลานี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านปลายพงพานะครับสำหรับคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบสุขภาพนะครับและนอกจากที่พี่เขานำรองเท้ามาขายในวันนี้นะครับก็ยังมี การสอนถัก รองเท้ากะลาแบบนี้นะครับโดยผู้ที่สนใจเนี่ย ก็สามารถติดต่อได้ที่บูธนี้ครับโดยการสอนเนี่ยจะมีเป็นรอบๆไปครับผม
และนอกจากนี้นะคะ ในงานมหกรรมสินค้าดีสมุทรสงคราม จะมีการขายสินค้าของโอท็อปในจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ยังมีการเจรจาการค้าของกลุ่มธุรกิจในจังหวัดด้วยค่ะ ชื่อว่า Business Match Business Matching นะคะ ซึ่งใน Business Matching เนี่ยก็จะเป็นการคุยเจรจากันเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ ในงานนี้นะคะ ธุรกิจที่มีการคุยกันก็มีปลาหยอง น้ำเห็ดสามอย่าง น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ลอดช่องสมุนไพรนั่นเองค่ะ และด้านหลังดิฉันนะคะ ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจค่ะ ที่จะนำมาคุยกันในกลุ่มเจรจาของจังหวัดสมุทรสงคราม และการที่จัด Business Matching ขึ้นมานะคะ ก็เพื่อที่จะนำความรู้และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านธุรกิจเนี่ยนำไปใช้ในการที่จะประเทศไทยเนี่ยจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองค่ะ ค่ะ และนอกจากของกินของใช้นะคะ ที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็ยังมีของที่เป็นของที่ระลึกเป็นงานศิลปวัฒนธรรมอย่างเครื่องเบญจรงค์และหัวโขนปูเตสวนนะคะ เราจะมาดูที่เครื่องเบญจรงค์กันก่อนนะคะ ที่เรียกว่าเครื่องเบญจรงค์ก็เพราะว่าเบญเนี่ยมาจากภาษาไทยที่แปลว่าห้าค่ะ เบญจรงค์นี้ก็คือห้าสีนั่นเองนะคะ และเครื่องถ้วยเบญจรงค์นี้นะคะ ก็คืองานเซรามิกที่เป็นถ้วยกระเบื้องห้าสีค่ะ ซึ่งในงานเซรามิกชั้นนี้ของไทยนะคะ จะมีความแตกต่าง แล้วก็มีความสวยงามไปในแต่ละชิ้นถ้วยค่ะ เพราะว่าในแต่ละชิ้นเนี่ยจะใช้งานฝีมือและหัวสมองจากช่างฝีมือของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าถ้าช่างฝีมือคนไหนมีลายแบบไหนก็จะเขียนแบบนั้นลงไป ซึ่งในแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีลายแตกต่างกันไปแต่สีเนี่ยก็จะเป็นสีคล้ายๆกันค่ะ ซึ่งมีห้าสีด้วยกันมีดำเหลืองขาว แดงชมพูนะคะ หรือจะมีสีอื่นนอกจากนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะมีบนถ้วยเนี่ยจะมีแค่ห้าสีเท่านั้นนะคะ ซึ่งเครื่องถ้วยเบญจรงค์เบญจรงค์ชิ้นนี้นะคะ เป็นโอท็อประดับ ห้า ดาวเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นเองค่ะ และอำเภอที่เป็นผู้ทำเอ่อถ้วยเบญจรงค์นี้นะคะ ก็คืออำเภอกระทุ่มแบนนั่นเองค่ะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นชิ้นหัวโขนปูเตสวนนะคะ ซึ่งหัวโขนปูเตสวนเนี้ยก็จะมีทั้งหมด สี่ร้อย หน้านะคะ และเป็นช่างทำที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นเอ่อจากจากเอ่อมหาวิทยาลัยในวังนะคะ ก็คือเป็นวิทยาลัยในวังเนี่ยจะทำเป็นหัวโขนปูเตสวน ซึ่งเป็นการแสดงชั้นสูงในพระพระบรมมหาราชวังนั่นเองค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ร้อย หน้าและใครนะคะที่สนใจหรือท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจก็สามารถมาชมกันที่งานนี้ได้เลยค่ะ งานมหกรรมสินค้าดีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
อ๋อเหนื่อยมากเลยครับคุณปา
เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าคุ้มค่ามาก
ใช่ครับหลังจากที่เราเนี่ยไปเดินแล้วก็พาคุณผู้ชมเนี่ยครับไปเดินตามบูธต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธอาหารของกินหรือว่าของใช้ต่างๆนะครับมากมายเลยครับวันนี้
คุณได้อะไรกลับบ้านบ้างดิฉันได้น้ำตาล
อืม
น้ำเออน้ำตาลมะพร้าวที่เมื่อกี้เราไปทำกับคุณลุง
อ๋อคุณลุงให้เขาให้กลับมาเลยฮะ
ใช่คุณลุงก็บอกว่าลองลองม้วนๆได้เลยไอ้บนผ้าขาวๆงั้นน่ะ
อืม
แล้วก็หยิบใส่ถุงแล้วก็เอากลับบ้าน
อืม อ่าครับ
อ่ะเป็นของฝากได้ของดีเลยแหละ
โอ้ย แต่อันนี้อันนี้ผมชอบมากชื่อขนมอะไรนะ
ชื่อขนมสัมปันนีเป็นมะพร้าวขูดคลุกกับน้ำตาลแล้วก็ผสมด้วยสีอัญชัน
อืม ครับ
อันนี้เป็นสีดอกอัญชัน
อืม
หรือไม่ก็เป็น
อืมเป็นสีธรรมชาติ
ใช่บางอันก็มาจากป่าที่แบบเป็นสีชมพูอะไรอย่างนี้
อืมมาดู
แล้วก็น้ำปลา
อ๋อน้ำปลาโอท็อป
ใช่ใช่น้ำปลาเออโอท็อปสี่ดาวที่เราได้มา
ใช่ครับ อื ส่วนของผมนี่เป็นกะปิเคยแท้อย่างดีนะครับ เพราะว่าคุณแม่ผมนี่ชอบ
สี่ขวบชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชอบทานน้ำพริกกะปิกับ
ใช่ใช่ใช่กับมะม่วงพอดี
กับปลาทูด้วย
กับปลาทูด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้เราไปซื้อปลาทูไม่ทันนะ
เออ ใช่
อ่
จริงๆ
ครับปลาทูปลา
ปลาทูนี่แบบขายดีมาก ถ้าถ้าท่านผู้ชมนะคะ
ใช่
อยากจะมาซื้อปลาทูจากแม่กลองเลยนะคะ ก็ต้องมาตั้งแต่หัววัน เพราะว่าพอทอดเสร็จก็หมด
อืม
ทอดเสร็จก็หมด
อืมอืมแล้ว
ชั้นล่างหรือชั้นบน
หมดไปแล้วด้วยตอนเนี้ย
แล้วก็นอกจากเอ่อที่
เขินเลย
พี่ๆเขาเนี่ยนำ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องมังกรด้วย
นำบูธอาหารหรือว่าจะเป็นของใช้ต่างๆเนี่ยมาออก
อ่า
อาจจะยังไม่เล็กนะคะแต่ว่า
บูธแล้วเนี่ย ผมว่าเขายังได้นำวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย
จะพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก
มาเผยแพร่ให้เราได้ได้รู้จัก
อ่ะขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วย
ใช่เพราะว่า
ด้วยนะฮะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขาจะมีอุทยานรสอง
ขอบคุณครับมันจะ
ครับ
และในอุทยานรสองเนี่ยเขาก็จะรวบรวมศิลปวัฒนธรรมไทยจากในวังมา
เลือกเขินทีเดียว อ่ะน้องมิกกี้น้องมิกกี้ มาคุยกับพี่เก๋นิดนึงลูก มิกกี้จะ
อืม
อืมจากกรุงเทพเนี่ยแหละก็จะมีพวก
บอกว่าอันนี้เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะคะอายุสี่ขวบเท่านั้นเอง
จริงๆมันจะมีพวกหนังใหญ่ด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้ห่อมาด้วยก็
ครับ
รับประกัน
อืม
จะเป็นเครื่องเบญจรงค์แทน
ว่าคนต่อไปมาจะ
กับ
อืม
เก่งกว่านี้อย่าง
หัวโขน
ครับ
แน่นอนอ่ะทำความรู้จักกับน้องมิกกี้นิดนึงแนะนำตัวนิดนึงลูก
อืม ซึ่งแบบว่ามันเป็นของดีที่แบบว่าจังหวัดอื่นมันมันหาดูไม่ได้อ่ะ
อืม
อืมถ้าอยากดูก็ต้องแบบไปตามหาในพิพิธภัณฑ์แต่ว่าเขายกมาที่เนี่ย
มิกกี้ชื่อเด็กหญิงบุญวิสาใจดีค่ะค่ะ
ครับ
มันก็สะดวกเราไง
ครับเออ
อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่
แล้วนอกจากที่
ตอนนี้อายุสิบเอ็ดปีค่ะ
พี่ๆเขาเอาของต่างๆมาขายแล้วด้วยเนี่ย
แล้วทำไมน้องมิกกี้ต้องเสียงแตกด้วยคะกำลังแตกอกเหรอคะ
ผมว่ามันดีนะ เพราะว่าพี่ๆเขามีการเปิดให้เราเนี่ยได้สาธิต
ได้ข่าวว่า
อืม
ได้ลองทำลองลองทำจริงๆดูครับ
น้องมิกกี้ไม่สบายใช่ไหมคะ เออแต่ทำไม
แล้วก็
ใช่อย่างไอ้
ร้องเพลงได้น้อง
สามารถ
น้ำตาลนี่ใช่ไหม
เพลงแล้ว
อืม ใช่ใช่อย่างอย่างยก
เออ
ก็
ตัวอย่างอย่างที่น้ำตาลที่คุณปราวตีเอาไปทำเนี่ย
ไม่สบายค่ะแต่ว่าอยากร้องให้
เราแบบพอเราทำเรารู้เลยนะว่ามันแบบ <clears throat> ใช้เวลาเยอะมาก
คุณผู้ชม เออไม่สบายแต่ว่าอยากร้อง
ใช่ใช่
กว่าจะได้ไอ้น้ำตาลอันเนี้ยมาให้เรากิน
จริงๆเสียงเธอจะเพราะกว่านี้เยอะเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับผม
แต่เรา
ก็
คือร้องเพราะแล้ว
ก็ภูมิใจกับมัน
อืมใช่ก็อยาก
แต่ว่าเสียงอาจจะแบบแตกๆไปบ้าง
เชิญชวน
เล็กน้อยเนื่องจากไม่สบายนะคะ
เอ่อเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับงานนี้ยังเหลืออีกหนึ่งวันนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวได้ข่าวว่าน้องมิกกี้เนี่ยเพราะว่าวันนี้อาจจะมี
ก็คือ วันพรุ่งนี้นะครับกับงาน
ใช่
ลูกค้าเดิมๆมีลูกค้าใหม่มาด้วยนะคะ
มหกรรมสินค้าของดีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ที่อยากให้มาเพราะว่ามันจะมีการเอ่อพูดคุยกันระหว่างผู้ประกอบการ
ผ่านการประกวดอะไรมา นู่นนี่นั่นแล้วก็
อืม
ถ้าใครสนใจในการพวกผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย
เอ่อใครที่อยากจะรู้ผลงานของน้องมิกกี้ไปชมได้ที่ไหนอะไร
ครับ
และที่สำคัญคือใกล้การสาธิตต่างๆอ่ะเราสามารถเอาไปเอ่อไปประกอบอาชีพของเราได้
ยังไงตีสิบอะค่ะ อ๋อน้องมิกกี้ก็เคยออกรายการตีสิบมา
อืม
ไงคือเขาไม่ห่วงวิชา
สามครั้งค่ะครั้งแรกไป
อืม
อืมอย่างเช่นทำน้ำตาลมะพร้าวเมื่อกี้เขาก็
ตอน ห้าขวบ
ครับ
บอกวิธีทำว่าเออมันมาจากไหนนะมันทำยังไงแล้วก็ไอ้
ค่ะครั้งที่สองไปตอนแปดขวบแล้วก็
อืม
อย่างไอ้ไอ้เลยนะ
ครั้งที่สามเมื่อไปเมื่อปีที่แล้วค่ะปีที่แล้ว
ไอ้รองเท้ากะลามะพร้าวอ่ะ
อืม
เออรองเท้ากะลามะพร้าวเขาก็มีบูธให้เราลองสาธิตเป็น
ถ้า ใครอยากชมผลงานน้องที่ทาง
อืม
รอบๆแล้ว
อืม
รายการตีสิบย้อนหลังก็
ก็ถ้าใครเมื่อยเนี่ยเขาก็มีวิธีการบอกว่า
พิมพ์ในยูทูบค่ะว่าดังดาราสิบเอ็ดธันวาคม
เออเราลองมานวดนะแล้วเขาก็จะสอนว่าเออเนี่ยนวดแบบ
สองพัน
อ
นี้มันดีมันดีมันเป็นจา
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ืม
กราชสำนักมันดีกว่า
หรือว่า ดาวมหาลัยตีสิบ
แล้วก็ใช้สเปรย์ของเขา
อืม
ก็ได้ค่ะอ่าก็จะเจอน้อง
ด้วยเนี่ยก็จะดีมากเลย
อ่าครับ
มิกกี้
อ่า
ก็หลังจากที่ผมแล้วก็คุณปราวตีเนี่ยได้พาทุกคนชมบูธ
เลยนะคะเก่งตั้งแต่เด็กเลยคือตอนนั้น เน้นไปเรื่องของการแสดงใช่ไหมลูกเต้น acting อะไร
อะไรต่างๆเนี้ยเหนื่อยกันมาแล้วทั้งวันนะครับ
เก่งตั้งแต่เด็กนะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็เชิญชวนนะครับอยากให้
พัฒนามาเรื่อยๆในการร้องเพลงก็คือร้องได้โอเค
คนไทยเนี่ยใช้ของไทย
ใช
เสียงดี่
ช่วยคนไทยนะครับเพื่อที่เงินทองจะได้ไม่ต้องรั่วไหลออกนอกประเทศนะครับแล้วก็
อะไรเสียงยังไม่เป๊ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าพูดคีย์
ใช่
เป็นการ
เธอเป๊ะมากก็คือ
ค่ะ
ช่วยเหลือเกษตรกร
ร้องเพลงเพราะมากกว่าเดิม
ค่ะ
เพื่อนๆร่วมประเทศของเราด้วยนะครับ
เยอะเลยเนื่องจากหนึ่งโตด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
เอาละค่ะก็
สองยังไงคะทำไมเราถึงร้องเพลงเพราะ
ยังไงวัน
ฮะ
ขึ้น
นี้ก็เราสองคนก็หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่าเรามีการฝึกฝนนะคะแล้วก็ที่สำคัญแม่ก็ได้อาจารย์ดีด้วย
สวัสดีค่ะ
ตาร่วง มันเจ็บในสวง พุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทย ไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเส้นนี้กะไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่วาง